สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสวัสดีมื้อนี้ สวัสดีพี่น้องทุกทุกคนเลยค่ะ มื้อนี้ค่ะมีผู้ใดโชคดีแหน่ รายงานโตมาด่วนด่วนเลยค่ะ ผู้ใดโชคดีแหน่มื้อนี้ วันนี้โชคดีอิหยังวะติ เอ้า ก็มื้อนี้วันที่หนึ่งเด้ เราต้องไปหยังพี่น้อง พี่น้องจำได้บ่ แอดได้ลงคลิปคลิปหนึ่งไว้ในอ่าช็อตอะ คลิปที่อีหลา ล้วงไห แล้วเอาแบงค์ร้อยขึ้นมา ได้ลงไว้ให้น่าจะเป็นวัน วันศุกร์หรือเปล่าบ่แน่ใจนะ โอ้ยพี่น้องเต็มเต็มเลยเป็นจั่งใดอุ๋งอิ๋งของแท้ของแท้พี่น้อง พี่น้องเจ้าพวกเจ้าเชื่อบ่ แอดน่ะนะ พอเห็นคลิป คลิปของพ่อเอกลงเนาะ ข้อยซูมว่าซั่นข้อยซูมว่าซั่นว่ามันเป็นเลขอิหยังเนาะอีหล่าจับมาเป็นแบงค์ร้อยถ้าอีหล่าจับแบงค์ร้อยมัน อืมบ่พลาดบ่พลาดเลย ถูกทั่วประเทศไทย ถูกทั่วโลกเอ้ามื้อนี้ ตามที่ข้อยไปเบิ่ง ในหลายๆคลิป แล้วก็อ่า อุ้มอิ่มข่าวกระแสก็เอามาลงอีกคลิปเนี่ย ข้อยก็ไปไล่เบิ่งคอมเมนต์ว่าเพิ่นเพิ่นเห็นคือเลขคือข้อยเห็นบ่พอข้อยไปเห็นพ่อเอกข้อยก็แคปหน้าจอแม่นบ่ข้อยแคปหน้าจอมา ข้อยก็ซูมเบิ่งมันแตกมันบ่ชัดพี่น้อง แต่ว่าที่ข้อยเห็นน่ะข้อยเห็นศูนย์ห้าศูนย์ ข้างหน้าก็เป็นศูนย์ห้าข้างหลังเป็นศูนย์ห้าศูนย์ที่ข้อยเห็นนะ ข้างหน้ามันศูนย์ ศูนย์ห้าแปดหรือเปล่ามันสิเรียงมาไปเบิ่งของน้องอุ๋มอิ๋ม บัดทีนี้จั่งใดวะติ โอ้ยข้อยดีใจหลายข้อยถูกข้อยได้นำอีหล่าแปดบาทพี่น้องข้อยละดีใจ แต่ว่าข้อยได้ลงไว้แล้วเดะมีพี่น้องผู้ใดถูกบ่ บอกว่าให้กดติดตามไว้ เป็นจั่งใดบาดทีนี้ โบ๊ยอะยะพี่น้อง เต็มเต็มเลยอีหล่าให้โชค โอ้ของแท้ ของแท้อีหลี เดี๋ยวสิให้เบิ่งคลิปเด้อที่ข้อยลงไว้
คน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  นี่ <laughs> โอ้ไหอหยังเนาะคือได้เงินคือมีเงิน
ไหทองคำ
เป็นจั่งใดพี่น้องบาดนี้บ่บ่เชื่อก็ต้องเชื่อเดะ อุ๋งอิ๋งนี่เป็น ที่ข้อยติดตามมานี่นะ ที่เกี่ยวกับตัวเลขอีหล่านี่นะ ข้อยเห็นมาตลอด แต่ข้อยก็บ่ บ่ได้ซื้อหลายนะ ซื้อน้อยน้อย ซื้อในอันนี้เอา ได้อยู่แปดบาทพี่น้อง พอได้ปลาทูป่นอยู่ ถ้าผู้ใดเห็นคลิป เอฟ ซี ผู้ใดที่ได้เคยที่เบิ่งในช็อตข้อยนะ ต้องถูกแน่นอน เพราะว่าในในสิเป็นแคปไอ้คลิปไอ้อุ้มอิ่ม อุ้มอิ่มเขาก็ไอ้ข่าวกระแสแฮ่งซูมให้เบิ่งบัดนี้ แฮ่งซูมให้แฮ่งเว้าต้องหลายเที่ย ข้อยก็ไปไล่เบิ่งคอมเมนต์ว่าเขาเขาเจ้าเห็นเป็นเลขคือข้อยเห็นบ่นะ เพราะว่าตอนคลิปของพ่อเอกข้อยแคปไว้มันบ่ทันเนาะ แคปแบบกล้องมันก็เป็นกล้องธรรมดาแล้วข้อยก็มาซูมเบิ่งแต่ข้อยเห็นเป็นห้าศูนย์ข้อยเห็นเป็นศูนย์ห้าศูนย์ โอ้ยข้อยได้แปดบาทข้อยดีใจจนข้อยสั่นเบิ่งขนคิงข้อยลุก พี่น้องเอ้ย ของแท้อีหลีอุ๋งอิ๋งนี่ ของแท้อีหลี ไปเบิ่งคลิปเด้อที่ข้อยลงลงไว้ไปเบิ่งไปไล่เบิ่งถ้าเกี่ยวกับอีหล่านี่แน่นอนเลย สุดยอดอีหลีรัตนาพรหอมหวนเนี่ย รัตนาพรเพชรบ้านแพง หนึ่งว่าติ จิตใจน้องเป็นคนจิตใจบริสุทธิ์ ซอยชอบซอยคนซอยเหลือคน ไอ้คลิปที่ไปไอ้แจกไอ้บริจาคเงินจำไอ้ส่วนตัวแสนหนึ่งเนาะทางครอบครัวอีหล่าเฮ็ดไอ้ถุงยังชีพไปแจกผู้ประสบภัย นั่นล่ะผลบุญ ผลบุญ เอาคืนให้ เอฟ ซี นำ สุดยอดอีหลี โอ๊ยข้อยยอมรับอีหลีเลย ตั้งแต่ข้อยติดตามมาอิหยังที่เกี่ยวกับตัวเลขที่อีหล่าเว้าแบบบ่ได้ตั้งใจเอ้า จะออกตลอด จะถูกตลอดยิ่งเฉพาะแบงค์ร้อยพ่อกรรชัยเคยเว้า ว่าถ้าอีหล่าจับแบงค์ร้อยให้ผู้ใดหรือว่าขอแบงค์ร้อยอิหยังนี่ นั่นแหละมันสิออก ออกอีหลีไปเบิ่งคลิปพ่อใหญ่กรรชัยเต้นโดเต้นโด่งอยู่พี่น้อง คนถูกทั่วประเทศไทยเอ้าข้อยว่านะไหนจะคลิปของอุ้มอิ่มลงข้อยว่าถูกทั่วโลกเอ้า เอาโลดพอหวยออกลูกสาวทักมาเลย แม่ แม่ แม่ถูกหวยไหมหวยอุ๋งอิ๋งว่าซั่นว่าเฮ็ดงานอยู่ โอ๊ยจนเขาว่าห้าศูนย์ฮะว่าซั่นน่ะดีใจเบิดไปเบิ่งเจ้าของได้อยู่แปดบาทพี่น้อง เดี๋ยวถ้าพ่อกรรชัยไลฟ์สดก็สิโอนให้อีหล่าอยู่ดอกได้น้อยก็โอนให้ตามน้อย เนาะเพราะว่าเราได้ผลบุญพวงเพิ่นนำเพิ่นเด้ ตามเพิ่นตลอดนั่นแหละ ถ้าเลขอันใดมันก็แล้วแต่ไอ้ช่วงจังหวะเราแล้วแต่โชคเราแล้วแต่เราศรัทธานำจั่งซี้แหมพี่น้อง ข้อยดีใจหลายข้อยดีใจหลายจนขนคิงข้อยลุก พี่น้องเอ้ยข้อยว่าสิเว้าตั้งแต่หวยออกพู้นล่ะคาเฮ็ดงานเฮ็ดบ่ได้มันอัดบ่ได้มาฮอดบ้านจั่งมาอัดคลิปบอกพี่บอกน้อง โอ้สุดยอดอีหลี พี่น้องติดตามไว้เด้อผู้ใด รัตนาพร หอมหวน รัตนรเพชรบ้านแพงนี่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนี่บ่แม่นคนธรรมดาเดะ หนึ่งนางมีคนเป็นคนจิตใจบริสุทธิ์ชอบช่วยเหลือคน แล้วก็เป็นคนที่แบบว่าบ่เคยคิดร้ายกับไผจั่งซี้แหม นางมีจิตบริสุทธิ์เดะ พวกเจ้าสังเกตเบิ่งโลด ยามนางผ่านหน้าคนใดที่ด้อยกว่านี่ เลาสิเบรกเลยตั่ว เลา เลาสิเอาเงินไปให้เลย เฮ็ดหยังก็ช่าง เลาคิด เลา ญ้อนหยังว่าติ คือคิดพ้อเจ้าของที่เคยบ่มีมาก่อน นางเคยเว้าคำนี้เป็น สุดยอดอีหลี ผ่านบ่ได้เลาว่า นางว่า คิดถึงตอนเจ้าของบ่มี บัดพอเจ้าของมีแล้ว โอ๊ย จั่งแม่น จั่งแม่นข้อยดีใจ ที่ข้อยได้เป็น เอฟ ซี อีหล่าแหม ที่ข้อยได้มาเว้าข่าวกับอีหล่าแหม สุดยอดอีหลี เอ้า โทรศัพท์ลูกมา สงสัยสิมาถามมั้งว่าแม่ได้เงินหรือยัง <laughs> โอ๊ย ข้อยละดีใจหลาย พี่น้องเอ้ย แล้วอีกมีข่าวหนึ่ง ข่าวดีอีหล่ามื้อนี้เด้อ พี่น้องเอ้ย จั่งแม่นดีใจนำ รางวัลเมขลา ดาวเมขลา ไอ้ใน ไอ้เพจเพิ่น เพิ่นประกาศเนาะ เดี๋ยวสิอ่านให้พี่น้องฟังเด้อ เดี๋ยวสิแปะให้เบิ่ง รางวัลเกียรติยศดาวเมขลา สมาคมผู้สื่อข่าวแห่งประเทศไทย ขอแสดงความยินดีกับรัตนาพรหอมหวน อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ได้รับพิจารณาคัดเลือก เข้ารับรางวัลเชิดชูเกียรติ พี่น้อง สาขาหมอลำหญิงมหาชนแห่งปี ป๊าด บ่ธรรมดาเดะ สมกับที่ เอฟ ซี นางอีหล่านี่ นางสมควรได้รับอีหลี บ่ว่าสิอิหยังก็ช่าง สุดยอด ราง เอ่อ หยังเกาะ ดาวเมขลาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รางวัลนี้เหมาะสมกับอีหล่าคัก เหมาะสมด้วยเหตุการณ์ทุกทุกประการ บ่มีข้อแย้ง เฮ็ดเป็น เป็น เฮ็ดกับสังคมเป็น มีจิตสาธารณะ ไปช่วยไอ้ผู้ประสบภัยกับพ่อตะลอนตะลอนตะลอน กับพ่อโจ้ผู้สร้าง กับพ่อแม่เพิ่น กับพวกเสี่ยนนท์ ข้อยละดีใจที่ข้อยได้เป็น เอฟ ซี อีหล่า ดีใจหลาย แล้วเนี่ยจั่งซี้เห็นบ่ตอบสนองคืน เอฟ ซี อีหล่านี่ อื้อ สุดยอดพี่น้อง เดี๋ยวติดตามคลิปข้อยไว้เด้อ เดี๋ยวสิมีอิหยังดีดีสิมาเว้าสู่ฟัง เดี๋ยวแค่นี้ก่อนพี่น้อง เดี๋ยวไปรับลูก รับโทรศัพท์ลูกก่อนเด้อ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวมีไอ้นี่สิมาเว้าสู่ใหม่ ฟังใหม่เด้อ